ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยคนไหนคนไหนพี่วนา
คนนี้ครับ
เหรอ
ดีนะ
พี่วนาดีใจด้วยนะ
จ้า
ครับ
ดีนะเล่าทาง
ปกติเป็นคนซื้อหวยบ่อยไหมล่ะ
ก็เวลามีเงินก็เลยซื้อนะจ้ะรัฐบาล
เหรอ
จ้ะ
แล้วงวดนี้ไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่ตลาดโคกตูมจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ซื้อมากี่ใบครับ
ซื้อหวยมาทั้งหมดห้าใบจ้ะ
ถูกกี่ใบ
ถูกสามใบ
ปกติเป็นคนซื้อหวยประจำหรือ
ไม่ประจำจ้ะ
เหรอแล้วมีความฝันมีอะไรไหม
ก็มีความฝันว่าจะทำไงจะถูกหวยรัฐบาลก็พยายามจะซื้อมีตังก็ไปซื้อมันงวดไหนไม่มีก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
ผมนายอยากถูกหวย
แล้วทุกวันที่ประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
ก็รับจ้างทั่วไปแล้วก็ขายของ
อ
นิดหน่อยืจ้ะ
ม
เวลามีงานทำก็ไปทำงาน
ไปบันทึกประจำวันที่ไว้ที่โรงพักแล้วเนาะ
จ้า
อืมผู้กองคัชรัตน์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะแล้ว มีร้านขายของด้วย
จ้า
แล้วเงินเนี่ยได้ทั้งหมดสิบแปดล้านใช่ไหมครับ
ไม่มี ไม่รู้ <laughs> จ้ะ
สามใบใช่ไหม
ยังไม่รู้เท่าไหร่
สิบแปดล้าน เงินนี่จะไปทำอะไรป้า ฮะ
ก็อยากจะออกรถอัพสักคันจ้ะ ไม่ซื้อของวิ่งซื้อของ
ให้ลูกให้ลูก
ปกติเป็นคนทำบุญไหมครับ
ทำจ้ะ
ทำตลอด
เนาะทำตลอดอืม
เขาชอบทำบุญ
ไหนแฟนพี่วนาคนไหนอ่ะ
นู่นจ้ะ
เนะ เนี่ยเหรอพี่ไหมเนี่ยเหรอ เป็นไงครับมีความรู้สึกไงบ้าง
ธรรมชาติ นะ ก็ดีใจกับเมียด้วย เพราะว่าลำบากมาแล้วเกินเมีย บากกระบนมากที่สุด
มีลูกกี่คนครับเนี่ย
เขาไม่รู้สองคนที่องค์ไปบวชพระคนโตบวชพระ
อืม
ไปได้ประโยคห้าอยู่วัดพระนอนครับ
ครับ
พระนอนเรา
นอกจากอาชีพรับจ้างแล้วทำอะไรอีกเนี่ย
ขายของเผาถ่านเลยรับจ้างเลยไม้
อืม โอ้ดีใจด้วยเจ๊ดีใจด้วยครับ
ครับ อันนี้ลูกชายนี่ลูกสะใภ้
ลองหลาน
เป็นไงลูกดีใจไหม
ดีใจครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ครับ กะว่าจะขอตังค์แม่สักเท่าไหร่นะ
แล้วแต่แม่จะให้ครับ
นะ
แล้วแต่แม่จะให้ครับ
ออกรีโวใหม่เลยใต้แดง
<laughs>
ผู้ใหญ่ครับปกติบ้านพี่วนาเนี่ยเป็น เป็นคนแบบไหน
ปกติเขาก็เป็นคนอ่าอัธยาศัยดีครับ รับจ้างทั่วไปทวัดทวาครับผม ก็ลูกเขาก็รับจ้างครับผมก็นิสัยดีครับ ก็ดีใจกับครอบครัวด้วย
นี่ผู้ใหญ่มาดูแลความปลอดภัยหรือว่ามาแสดงความดีใจ
อ๋อมาแสดงความยินดีครับดีใจเขาครับ
ทั้งสองอย่าง
ดีใจกับลูกบ้านด้วยครับ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสี่เอ้ยเจ็ดสิบห้าเลยจ้า
เจ็ดสิบหกแล้ว
พี่วนานี่เป็นเป็นลูกใช่ไหมเนี่ย
จ้าลูกสาวจ้า
อืม เกิดมายายเคยคิดไหมว่ามันจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฉันไม่เคยคิดเลยให้แต่มันถูกสิบบาทยี่สิบบาทฉันก็ดีใจจนจ้า
ถูกแต่ดินสองตัวก็ดีใจแล้ว
แต่มันก็ไม่เคยถูกเลยซื้อได้ก็ไม่เคยถูกสักที
แล้วลูกสาวถูกต้องสิบแปดล้านนี่ยายเป็นยังไง
โอ้ฉันก็ดีใจฉันก็ร้องไห้กับลูก ทั้งวันเนี่ยวันเนี้ยดีใจกับลูก
นะครับ
จ้า
รู้เมื่อไหร่รู้ว่าถูกตอนเวลาไหน
ตอนบ่ายเนี่ย
เหรอ
ตอนพอหวยออกเขามาบอกเนี่ยน้องสาวเขามาดูเขาขอดูเบอร์ไอ้ใบไอ้เนี่ยใบหวยอ่ะ
ครับ
ก็บอกโอ้ยนะถูกรางวัลนี่วะเขาก็ดีใจเราก็โอ้โหมากอดลูกร้องไห้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
คุณตาไม่อยู่แล้ว
จ้า
ดีใจฮะพวก โอ้แม่ดีใจ ลูก
โอ้พี่หอมก่อนเลย
หอมก่อน
ลูกแม่เอ้ยลูกแม่
บุญบุญวาสนาเนาะอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องบุญวาสนา